สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ มะยูสคาร์ วันนี้ก็อยู่ที่รามอินทรา เก้าสิบ นะครับ จะพามาชมรถกระบะนะครับ All New หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะฮะ ด้านหน้าผมนี้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหากระบะ All New หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้จะพามาชมรถกระบะ สี่ ประตู Hi-lander ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้นะฮะ ไมล์เพียง สามหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะนะครับ All New นะครับ ไมล์น้อยๆ ปีใหม่นะครับ สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับสำหรับเจ้าตัว All New คันนี้นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวรุ่น หนึ่งจุดเก้า Z ดี ดี ไอ นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ราคาขายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ อ่า ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลย ไม่เท่านั้นแล้วก็ได้เป็นดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นั่นเองนะครับ ใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับ บอกได้เลยว่ามาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว All New คันนี้น่าสนใจไงนะครับ ก่อนที่จะไปดูรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว All New คันนี้นะครับเป็นตัวหน้า Minor Change แล้วนะครับ เป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นั่นเองนะครับ ไฟหน้าจะได้เป็น Projector Lens นะครับ แบบนี้เลยนะครับ มีไฟ Daytime Running Light นะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้า แล้วก็กระจังหน้าจะได้เป็นสีโครเมียมนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นตัวเขี้ยวนะครับ ชั้นเดียว ถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ยจะเป็นเขี้ยวสองชั้นแล้ว อ่า นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวรายละเอียดตัวรถเนี่ยเดิมๆนะครับ สวยๆ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะครับ สภาพตัวรถเดิมๆแน่นอนนะครับ ใหม่แท้ๆ แล้วก็คมสันต่างๆ สวยๆเลยนะครับ นะ ได้เป็นสีดำด้วยนะครับผม นี่นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนะครับ กันชนกับแก้มเนี่ยแนบสนิทเลยนะ สวยๆเลย แล้วก็นะครับ นี่ใครสนใจนะครับ สามารถเข้ามาดูมาทดลองขับกันได้เลยนะ ตั้งอยู่ที่นะครับ ซอยรามอินทรา เก้าสิบ หรือว่าตรงข้ามเยื้องเยื้องโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์นะครับ เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะครับ คันนี้นะครับจะได้รัดด้วยกับยางเนสเซนนะครับ นี่ยางใหม่ๆนะครับ ยางใหม่ๆเลยนะครับ ซีรีส์นะครับ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ได้ล้อแม็กเดิมสเปคโรงงานนะครับ ขอบ สิบแปด นิ้วดิสเบรกคู่หน้า ดัมเบรกหลัง แล้วก็ยางคันนี้นะครับ จะได้เป็นยางนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอ ขอดูปีก่อนนะครับ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สัปดาห์ที่ สิบห้า ก็ถือว่าเป็นยางปีใหม่ใช้ได้อีกนานนะครับ ช่วงล่างสวยๆนะครับ นี่เลย มาร์กจากโรงงานอยู่ครบเลยนะฮะ นี่นะครับ ดำเมียมเลย ไม่มีแบบรอยสนิมใดๆทั้งสิ้น แล้วก็บันไดข้างนะครับ จะเป็นบันไดสเปคโรงงานนะ มีการลื่นนะครับ สีบอลนะครับ สวยๆนะ โลโก้ Hi-lander นะครับ อยู่ครบ กระจกนะครับ จะเป็นปรับ ปรับไฟฟ้าพับยังไม่ไฟฟ้านะครับ พับแบบ ต้องเป็นแมนนวลนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับ เบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมนะครับ กุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะครับผม ติดกันรอยนะครับมาให้นะฮะกระจกนิรภัย ติดฟิล์มมาให้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สวยๆเลยนะครับอ่ะในส่วนตัวท้ายกระบะนะครับ นี่นะฮะคมสันต่างๆเดิมๆเข็บเบ็ดอาร์ตเดิมๆตัวรถบางๆเลยนะครับ นะฮะคัสซงคัสซีนะครับสีดำเมี่ยมเลยนะครับนี่ให้ดูช่วงล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวท่อนะครับนี่แทบไม่มีสนิมเลยฮะลูกค้านะครับการันตีได้เลยนะครับรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับยางสี่เส้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็นะตัวรถบางๆแล้วก็ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับไฟเบรกนะครับไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี นะครับอ๋อไฟเลี้ยวไฟถอยจะเป็นหลอดไส้กันชนหลังสเปซเดินนะครับเป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำตัวนี้ยังไม่มีกล้องถอยหลังนะครับถ้าเป็น แซด ดี ดี ไอ นะครับยังไม่มีกล้องถอยหลังถ้าเป็น Z Passive จะมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับนะติดตกแต่งด้วยกับตัวสีโครเมียมนะครับแล้วก็ แม็กไลเนอร์ติดมาให้เรียบร้อยนะครับรอยเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆเลยนะครับ อ่านี่ได้เดิมหมดเลยนะคันนี้นะครับ สวยๆนะครับสวยๆย้ำอีกครั้งนะราคา หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับนะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยแล้วก็คันนี้นะครับจะได้เป็นกระจกด้านหลังไล่ฝ้าแล้วมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ อ่ะมาดูช่วงล่างนะครับ นี่ช่วงล่างยางอะไหล่นี่แทบยังไม่ได้ลงพื้นเลยนะฮะลูกค้า นี่นะครับตัวแหนบตัว นะครับต่างๆเดิมๆนะครับ สวยงามนะฮะสวยงามนะครับคล้ายๆรถป้ายแดงเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับในส่วนภายในกันต่อนะ คันนี้นะครับภายในนะครับแผงประตูนะจะได้โทนสีดำนะครับตัวนี้จะหุ้มด้วยกับหุ้มด้วยกับหนังสีดำเดินได้ได้ขาว อ่ากระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยแล้วก็นะครับเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับนี่แกะให้ดูกันเห็นเห็นเลยนะครับ เดิมๆนะครับเดิมๆนะนะครับ นะ อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อรถกับเราได้นะครับ ในส่วนตัวเบาะด้านหลังแทบไม่ได้ใช้เลยลูกค้านะครับแทบไม่ได้ใช้เลยเบาะคือนะครับสภาพ คือแบบจากโรงงานเลยใหม่มากนะครับมีที่พักแขนนะครับที่วางแก้วน้ำจะอยู่ด้านล่างนะครับถ้าเป็น ดีแม็กซ์ นะครับ นี่เลยนะครับนะแผงประตูด้านข้างนะครับ สวยๆ นะครับสวยๆเลย สนใจติดต่อมาได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ มะยูสคาร์ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับรายละเอียดภายในคือ นะครับนางฟ้าชัดๆนะในส่วนของตัว นะครับแผงประตูด้านหน้านะครับได้กระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ central lock ที่ล็อกกระจกนะครับเพราะเบาะฝั่งคนขับก็ยังเป็นแบบ manual นะยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับผมนี่นะฮะน็อตต่างๆนะครับไม่มีขยับเลยสติ๊กเกอร์โรงงานอยู่ครบ อ่านะครับมีที่วางแก้วมานะครับซ้ายขวาเลยนะครับ นี่แล้วก็ปรับนะครับไฟได้นะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับ สามก้าน นะฮะแอร์แบ็กคู่หน้านะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับในส่วนหน้าจอนะครับเป็น เอ็ม ไอ ดี แล้วนะครับเรืองแสงนี่นะครับสวยเลยนะฮะในส่วนตัวหน้าจอคันนี้ไมล์ สามหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลนะครับนะสามารถดูในส่วนตัวทิก A ทิก B นะครับอัตราที่สิ้นเปลืองต่างๆนะครับมีบอกบอกหมดเลยนะครับแล้วก็วิทยุนะครับ เอ็ม พี สาม ซี ดี Bluetooth ได้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ เอ็ม ยู เอส บี ก็ได้นะครับ Air Manual Gear Manual นะครับ อ่าหก speed นะครับผมนี่เลย อ่าสวยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะสักครู่นะนะครับย้ำอีกครั้งนะสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับอ่ะมาดูตัวเครื่องกันนะครับ สำหรับตัวเครื่องคันนี้นะจะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับนะ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับขนาด อ่า หนึ่งจุดเก้า ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านั่นเองนะครับรายละเอียดห้องเครื่องนะครับน็อตไม่มีขยับเลยสวยๆนะครับน็อตไม่มีขยับเลยห้องเครื่องสะอาดมากนะฮะมาจากโรงงานอยู่ครบนะครับเพจ โมเดลจะเป็น ที เอฟ อาร์ นะครับนะตัวเครื่องจะเป็น อาร์ แซด โฟร์ อี นะครับผมนี่นะครับเม็ดอาร์ตต่างๆ มาจากโรงงานอยู่ครบเลย นะน็อตไม่มีขยับเลยแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยแห้งสนิทเลยลูกค้านะครับนะแห้งสนิทเลยนะครับเป็นตัวเครื่องเทอร์โบด้วยนะ ฝากระโปรงนะครับ mark โรงงานอยู่ครบนะครับอ่าบอกได้เลยว่าได้คันนี้ไปนะคุ้มคุ้มนะครับไมล์สามหมื่นห้าราคาประหยัดกว่าป้ายแดงประมาณ สองแสน กว่าบาทเลยนะครับใครสนใจติดต่อมาด่วนเลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยหรือว่าจะเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับมาทดลองขับก็เข้ามาได้เลยนะครับร้านตั้งอยู่ที่นะครับรามอินทราซอยเก้าสิบหรือว่าถ้ามาฝั่งเสรีไทยอยู่ฝั่งตรงข้ามสินแพทย์เสรีรักษ์นะครับบริษัทกู๊ดคาร์นะครับนะครับก็สามารถเข้ามาได้ทุกวันเลยนะครับเปิดเวลา เก้าโมงถึงหกโมงนะครับ ยังไงก็ก่อนจากกันนะครับขอฝากเจ้าตัว Isuzu All New D-Max หนึ่งจุดเก้า Z ดี ดี ไอ นะครับสี่ประตูนะครับเกียร์แมนนวลยกสูงปี สองพันสิบเก้า ไมล์ สามหมื่นห้าพัน กิโลนะครับไว้ให้ลูกค้า พิจารณาดูนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อด่วนเลยนะครับ สามารถโอนจองล็อกรถไว้ก่อนก็ได้นะครับนะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมายุสคานะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ